คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของการเงินการลงทุนกันหน่อยนะครับวันนี้พาไปดูเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเราติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับแต่
อือหือ
ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากนำเสนอทางด้านของแพลตฟอร์มบ้างนะฮะจะได้เห็นว่ามันโตจริง
อืม ค่ะ
ครับ
มันน่าสนใจจริงแล้วในช่วงแค่ไม่กี่ปีเนี่ยพัฒนาไปขนาดไหนแล้วนะครับต้องยอมรับว่าแพลตฟอร์มของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเติบโตไปมากทีเดียวนะครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นล้านบาทครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามเริ่มต้นตั้งแต่ Coinbase ครับแพลตฟอร์มกระดานซื้อขายคริปโตเคอเรนซีสัญชาติอเมริกันนะครับ Coinbase เนี่ยเพิ่งจะก่อตั้งมาปีนี้นะครับโดยเบรน อาร์มสตรองครับแล้วก็เฟดเออร์ซามมีมูลค่าบริษัทเนี่ย สองล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับมีรายได้จากค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ ถัดมาครับ ต่อด้วย เอฟ ที เอ็กซ์ แพลตฟอร์มกระดานซื้อขายอนุพันธ์คริปโตเคอเรนซีสัญชาติอเมริกันเช่นกันนะครับก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยแซมแบงค์แมนฟรายและแกรี่หวังครับมีมูลค่าบริษัทเนี่ย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทมีรายได้จากค่าธรรมเนียมการซื้อขายเช่นกัน ขยับมาที่ Axie Infinity ครับแพลตฟอร์มเกมออนไลน์บนบล็อกเชนนะครับอันนี้เป็นสัญชาติเวียดนามก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผู้ก่อตั้งก็มีแอนดี้โฮอเล็กซานเดอร์ตรุงเหงียนเจฟฟรีย์เซอร์ลินฮะ ซึ่งมูลค่าบริษัทเนี่ยนะครับสูงถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยเขาจะมีรายได้มาจากการขายไอเทมภายในเกมนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับปิดท้ายกันที่ OpenSea ครับแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที Marketplace สัญชาติอเมริกันนะครับ OpenSea เนี่ยเปิดขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโดยเดวินฟินเซอร์ครับแล้วก็อเล็กซ์อาตาลัน มีมูลค่าบริษัทเนี่ยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับมีรายได้มาจากค่าธรรมเนียมการขาย ทีนี้เนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับผู้ก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่าแซมแบงค์แมนฟรายเนี่ยนะครับปัจจุบันเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีมูลค่าทรัพย์สินถึง เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
เนี่ยฮะมูลค่ามหาศาลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะยี่สิบเก้าปีนะครับ
แล้วก็เติบโตกันมา เออก่อตั้งกันมาแค่ไม่กี่ปีนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจลงทุนแมนด้วยนะครับ
อืม
นี่คือโลกใหม่ที่เด็กยุคใหม่เขาหาเงินกันรูปแบบนี้แหละใช้
ค่ะ
ครับ
เทคโนโลยีใช้ความรู้ใช้การเขียนโค้ดต่างๆ
อืม
เขาเลยบอกว่าภาษาโค้ดภาษาไอทีภาษาโปรแกรมเนี่ยแหละเป็นภาษาสำหรับอนาคตจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเด็กไทยเองก็ถูกบรรจุไว้ในร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่นะครับบอกว่าต้องมีการเรียนรู้แบบนี้เพื่อนำไปสู่อนาคตเช่นเดียวกันนะครับส่วนบิตคอยน์ตอนนี้อยู่ประมาณสัก
อืม
ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เหรียญ
ครับ
ต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับก็ไล่อยู่ระดับนี้ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน แถวๆนี้มาช่วงตลอดตลอด สองสาม วันที่ผ่านมานะครับส่วน Ethereum ก็เป็นสกุลเงินดิจิทัลอันดับสองเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งอีเทอร์นะครับ